สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิว VS Assassin 47 นะ ก็เป็นไม้ใหม่นะครับ แต่ไม้เนี่ยผมได้ลองนานหลายเดือนแล้ว แล้วก็ถ้าใครจำได้เนี่ยช่วงที่รีวิว Ace Power 11 Max LTD อ่ะผมจะบอกว่าไม้หลังๆอ่ะจะมี character ในแนวนี้หมดเลยนะครับ ซึ่ง Assassin 47 กับอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่มาเนี่ยผมได้ลองก่อน 11 Max LTD อีกนะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่าไม้เนี่ยเป็นไม้ที่มี character ที่ผมค่อนข้างชอบอยู่นะครับ ก็คือในพวกแบบไม้เคาะไม้ที่มันพอมีสปริงอ่ะแต่มันไม่ได้สปริงโหดอะไรขนาดนั้นนะ แต่มีนะครับ ใน range 1,900เนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นก้านกลางแล้วก็มีในเรื่องของการสปริงอ่ะผมว่าน้อยไม้มาก คือไม่ยวบไปเลยก็ออกเป็นแบบก้านแข็งไปเลยอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เลยอาจจะค่อนข้างชมนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็น character ที่ผมชอบ หรือว่าถ้าให้พูดตรงๆเลยเนี่ยมันคือ character ของ HS Plus นะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่า HS Plus เนี่ยเป็นไม้ที่ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับแต่สำหรับไม้เนี่ยมันมี character ที่ผมบอกเลยว่าทุกอย่างแทบเหมือนกัน แค่ในเรื่องของคะแนนหรือว่าสเกลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สุด max เท่า HS Plus เนาะเพราะว่าราคาหรือว่าวัสดุอะไรต่างๆมันก็ต่างกันค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าไม้นี้มันมีอะไรแล้วก็มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนของสเปคนะครับผมจะอิงตามที่เขาเขียนมาแล้วก็วัดเองกับพวกเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยผมจะดูจากบนไม้เป็นหลักด้วยนะครับมาเริ่มกันเลย อันดับแรกก็คือวัสดุคือ 30T Mitsubishi Carbon Sheet นะครับซึ่งไม้เนี่ยผมบอกเลยว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ที่แรกอ่ะมันไม่ใช่เป็นไม้แบบคลาสสิกหรือว่าไม้ VS รุ่นเก่าๆอีกแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ในอนาคตที่อาจจะมาด้วย ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็อย่างเช่นพวก Nano Ray Manano Fair อะไรอย่างนั้นของ Yonex เราก็จะพอนึก feel ออกนะว่าระหว่างไม้แบบคลาสสิกกับไม้ยุคใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงครับในเรื่องของความต่างความสบายในการตีในเรื่องของ Performance บางจุดที่มันเพิ่มขึ้น มันเป็นแนวๆนั้นหมดเลย แล้วก็ 30T ของไม้เนี่ยผมคิดว่าไม่เหมือนกับ 30T ของไม้อื่น หรือว่าไม้เก่าๆของ VS ที่เราเคยได้ตีกันนะครับมันจะรู้สึกว่าเป็น 30T ที่ไม่ได้ 30T ตรงๆอ่ะแต่ยังเป็น 30T อยู่นะมันจะมีในเรื่องของการคืนตัว หรือว่าในเรื่องของการสู้มือต่างๆ เพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับแต่เรื่องของการงอเรื่องอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ยังมี character ที่เป็น 30T อยู่ มันไม่ได้มีความงอยากอะไรขนาดนั้น แค่ในเรื่องของการสปริงตัวบางจุดอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นกว่าไม้ยุคเก่าๆที่มันแบบก้านอ่อนก้านแข็งคือก้านแบบมิติเดียวในเรื่องของการสปริงอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีผลเยอะถ้าก้านไม่แข็งอะไรเงี้ยไม้นี่ก็เป็นไม้แนวไม้ยุคใหม่นะครับ balance ก็จะอยู่ที่ประมาณ 295 ซึ่ง ไม้ของผมเองเนี่ยก็เซตประมาณ 300 นะ เพราะว่าเอา grip เดิมออกแล้วก็พัน grip ปกติทับไปเลยนะครับ โดยรวมอ่ะส่วนตัวผมว่ามันก็ยังคือไม้ balance นะ แต่เป็นไม้ balance ที่บนๆหน่อยนะครับไอตอนการ handling อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยหรือว่าตอนที่ตีก็แล้วแต่นะ ผมว่ามันแอบมีน้ำหนักเทไปทางหัวหน่อยหนึ่งแต่ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นไม้หัวหนักอะไรขนาดนั้นนะครับ มันเทไปแต่ไม่เยอะเนาะยังมีความคล่องตัวอะไรต่างๆอยู่ ด้วยความที่มัน balance ประมาณเนี้ยแล้วก็ตัวก้านมันเอาอยู่ มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบหนักหัวอะไรขนาดนั้น แต่น้ำหนักมันก็มีการเทไปทางหัวอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้รู้สึกจนเป็นปัญหาอะไรอย่างนั้นนะ ด้วยความที่ตัวเนี้ยหลักๆเลยที่ทำให้น้ำหนักมันเทไปทางหัวหน่อยๆเนี่ยคือตัวด้ามมันเป็น G6 นะครับเนาะน้ำหนักก็เป็น 4U ตัวด้ามเป็น G6 อย่างที่เราเห็นกันในสเปค ก็คือจับถนัดมือแหละ แต่น้ำหนักโดยรวมเนี่ยมันยังเท่าเดิมถูกปะก็คือ 4U อะไรเงี้ยน้ำหนักของด้ามที่หายไปเนี่ยมันก็จะเทไปที่ทางตัวไม้มากขึ้นนะครับถ้าตัวไม้เนี่ยไม่ได้มีจุดถ่วง balance อยู่ที่แถวแถวล่างๆแถวแถวด้ามหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าไม้อะมันไม่ได้หน่วงหรือว่าไม่ได้หนักนะแค่น้ำหนักมันอาจจะเทไปทางหัวมากขึ้นนิดหน่อย ถ้าเทียบกับไม้อื่น โดยที่ตัว balance point มันใกล้ๆกันนะครับไม้นี้ก็เป็นอย่างนั้นเนาะโดยรวมเนี่ยผมว่าในเรื่องของ balance ก็มีเทหัวนิดหน่อย แล้วก็ไม่ได้มีความหน่วงอะไรขนาดนั้น ยังอยู่ใน range ของไม้แบบ balance บนๆอยู่นะครับความตึงเอ็นเนี่ยก็คือ 30 ปอนด์นะจากที่ขึ้นมาก็เฉยๆนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรตัวก้านเป็นก้านกลาง ซึ่งอย่างที่ผมอธิบายตอนวัสดุไม้เนี่ยมันเป็นก้านกลางก็จริงนะครับแถมเป็นกลางของ 30T ด้วยนะถ้าวัดตาม stiffness หรือว่าน้ำหนักถ่วงอะไรเงี้ยปกติมันคือก้านกลางเลยก้านกลางแบบกลางเลยนะแต่พอตอนตีหรือว่าตอนกระทบลูกอะไรเงี้ยด้วยความที่มันมีการคืนตัวที่ค่อนข้างดีนะครับมันก็เลยทำให้ตัวสปริงอะไรต่างๆดี การงอเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้งอเยอะขนาดนั้นเท่าก้านกลางอื่นๆ มันจะงอไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ดีดตัวกลับมาเลยอะไรเงี้ยมันเลยจะทำให้เรารู้สึกว่าตัวก้านเนี่ยมีความสู้มือมากขึ้นนะครับซึ่งถ้าให้ผมแปลรวมๆง่ายๆเลยเนี่ยด้วยความที่แบบให้มันเข้าใจง่ายๆอ่ะไม้เนี่ยจะออกมีความกลางค่อนไปทางแข็งหน่อยหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้แบบออกแรงเยอะหรือว่าใช้แรงเยอะนะแต่ถ้าคนที่ออกแรงเยอะเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเป็นก้านกลางในจังหวะที่เราออกแรงเยอะๆเลยและมันงอชัดเจนนะครับแต่ในเรื่องการสปริงตัวกลับมาเนี่ยก็ยังดีเหมือนเดิมนะนั่นแหละเพราะงั้นอ่ะในมือกลางๆหรือว่าคนที่ไม่ได้เล่นออกแรงเยอะอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่ามันแอบมีความ stiff หน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแข็งอะไรขนาดนั้นนะเหตุผลหลักๆก็คือในเรื่องของการคืนตัวหรือว่าการสปริงตัวความสู้มืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างดีกว่าตัวก้านกลางปกติ แล้วก็เป็นไม้ 30T ปกติด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของเทคโนโลยีนะว่าทำไมตัวก้านเนี่ยมันถึงสปริงได้ดี แล้วก็เทคโนโลยี core หลักเนี่ยมันคืออะไรนะครับอันดับแรกตัว frame ก่อนดีกว่าเนาะสำหรับไม้เนี่ยตัว frame ที่เขาบอกมาก็เป็นตัว Hex Frame นะครับก็ไม่มีอะไรตัว Hex Frame เนี่ยหลักๆเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบุกแล้วก็ speed ด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นพวก soft frame หรือว่า frame aero ที่มันบางๆไปเลยอะไรเงี้ยจะได้แค่ในเรื่องของ speed แต่เรื่องของ Impact อะไรต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้เยอะไม้เนี่ย Impact พอโอเคนะครับกลางๆเลยแหละไม่ได้แบบเบาโหวงหรือว่ารู้สึกว่าตัวหน้าไม้มัน bouncing อะไรขนาดนั้น แล้วก็ มันก็ยังไม่ได้แน่นอึบอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับแม้จะขึ้นเอ็นตึงๆก็แล้วแต่นะเป็นหน้าไม้ที่แบบ Impact กลางๆแล้วกันแต่ในเรื่องของการสั่นของหน้าไม้อะไรเงี้ยผมรู้สึกน้อยมากนะครับน้อยมากมีแอบนิดนึงแต่ไม่เยอะเพราะว่า1ตัวหน้าไม้เนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคแม้จะขึ้นเอ็นตึงๆก็แล้วแต่ก็สามารถนิ่งได้ในช็อตที่ต้องการ control นะครับลูกเล็กๆไม่มีปัญหาเลยส่วนใหญ่จะมีปัญหาในส่วนแบบออกแรงเผลอๆอะไรเงี้ยซะมากกว่านะแต่มันก็ยังดีที่อันเนี้ยตัวก้านเนี่ยมันยังคืนตัวดีแล้วก็ค่อนข้างนิ่งอยู่ในลูกเล็กๆนะครับเพราะงั้นอ่ะในตอนเราเล่นลูกไม่ใช่แบบออกแรงเยอะอะไรเงี้ยผมว่าการ control ค่อนข้างดีหน้าไม้ค่อนข้างนิ่งแล้วก็ค่อนข้างมีความไวอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเป็น frame hex นะก็คือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยถ้ารวมจากสเปคเทคโนโลยีแล้วก็สิ่งที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้เลยเนี่ยไม้เนี่ยจะเป็นไม้ออก balance นะครับ balance ที่เทไปทางหัวหน่อยหนึ่งแล้วก็มีการสวิงต่างๆของตัวไม้เนี่ยที่ค่อนข้างมีความไวด้วยนะครับประมาณนั้นเลยอาจจะไม่ได้แบบฟึบฟับนะแต่มันก็ไวกว่าไม้ frame box อ่ะนั่นแหละเราจะสังเกตว่าไม้เนี่ยแทบจะแบบกลางๆเลยนะครับนั่นแหละคือคอนเซปต์หลักของไม้นี้เลยเป็นไม้แบบกลางๆที่สปริงดีนะครับสองอย่างนี้กลางๆแล้วก็สปริงดีนะอันเนี้ยคือถ้าพูดคอนเซปต์หลักๆหรือว่ารีวิวไม้นี้สั้นๆอ่ะแค่เนี้ยจบเลยนะครับต่อมาก็มาดูเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงสปริงดีนะก็คือตัวก้านนะครับไม้เนี่ยตัวก้านเนี่ยเอาอยู่มากแล้วก็ในเรื่องของความสามารถเรื่องการสปริงอ่ะใน range ราคา 1,900 อ่ะผมว่าน้อยไม้แต่ไม้เนี่ยผมว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ชัดเจนกว่าตัว 11 Max LTD ด้วยครับที่มันเป็นก้านค่อนอ่อนเนาะแล้วก็ทิ้งน้ำหนักหัวอะไรเงี้ยมันอาจจะจังหวะสปริงไม่ได้แบบผลักชัดขนาดนี้ครับอันนี้เป็นก้านกลางๆแล้วก็น้ำหนักหัวไม่ได้เยอะด้วยไอตอนสปริงตัวออกไปผมคิดว่าค่อนข้างรู้สึกชัดเจนอยู่นั่นแหละผมก็เลยบอกว่ามันมี character อะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างคล้ายๆ HS Plus นะครับที่เป็นไม้เน้นเรื่องการสปริงเป็นหลักแล้วก็จังหวะคืนตัวอะไรเงี้ยเป็นหลักเลยในส่วนของเทคโนโลยีที่ช่วยตรงนี้ก็คือที่เหลือเลยนะครับอันแรกก็คือ 7040 นะเป็นก้าน 7.0 นะครับถึงไม่ใช่ก้าน 6.8 อะไรก็แล้วแต่นะแต่ด้วยความที่มันเป็นก้านใหญ่แล้วก็ตัวความแข็งของก้านเนี่ยมันกลางๆผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคที่จะมองในเรื่องการสปริงตัวที่ดีแล้วก็ในเรื่องของการ control ที่มันนิ่งนะครับแต่ตัวเนี้ยในสเปคกระดาษเขาเขียนว่า 7040 Super Elastic ใช่ไหมแต่ในตัวก้านเขาเขียนเป็น Hyper Elasticity นะครับซึ่งความเห็นผมเนี่ยผมคิดว่าก้านตัวเนี้ยต่างจากก้านตัวอื่นที่เป็น 7040 Super Elastic นะครับมันอาจจะเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งเนาะที่เขาเขียนว่า SCFS นะครับก็คือ Super Elastic Carbon Fiber Shaft นะครับซึ่งไอตัว SCFS เนี่ยแหละที่เราเห็นในหลายๆไม้ที่มีเนี่ยในเรื่องของการสปริงของก้านเนี่ยจะเด่นแม้ว่าจะเป็นก้านอ่อนก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่นตัว Dark Knight นั่นแหละ feel ของไม้เนี่ยแต่ตัว Dark Knight เนี่ยมันเป็นด้ามโฟมเลยเนาะมันก็อาจจะทำให้ตีแล้วรู้สึกว่ามันนุ่มหรือว่าอะไรอย่างนี้มากกว่าตัวอื่นแต่พอมีตัว SCFS เนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของความ smooth ของก้านบวกกับในเรื่องของการสปริงตัวเนี่ยมันชัดขึ้นมากตั้งแต่ Dark Knight แหละแต่ Dark Knight เนี่ยมันก็ยัง confirm อะไรไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นก้านโฟมด้วยแต่พอมันมีตัวอื่นที่มีตัวนี้เข้ามาด้วยแล้วเนี่ยผมคิดว่านะมันชัดขึ้นในเรื่องของความ smooth ของก้านเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ feel ตีที่มันผมคิดว่ามันนุ่มขึ้นด้วยประมาณหนึ่งแต่ก็แอบสู้มือด้วยประมาณหนึ่งเพราะว่าในเรื่องของการคืนตัวเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นแล้วก็ใน feel ของความนุ่มหรือว่าการลดแรงสั่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้มีตัวเสริมมาช่วยเยอะนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือตัว Aero Hybrid Resin นะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นเรซินที่ทำให้มันเบาลงนะครับตัวไม้น้ำหนักโดยรวมเนี่ยก็เลยจะมีน้ำหนักที่เบาลงแล้วก็เอาพวก weight balance ไปถ่วงที่อื่นเช่นตัวหัวตัวก้านหรือว่าใส่วัสดุอื่นๆอะไรเงี้ยมากกว่าเนาะคล้ายๆกับพวก Volume Cut Resin ของ Yonex นะครับแต่อาจจะไม่ขนาดนั้นนั่นแหละก็คือสเปคเทคโนโลยีของไม้นี้นะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะจัดเต็มที่ตัวก้านมากกว่าแต่ผมว่ามันใส่แค่เนี้ยโอเคแล้วคือถ้ามองง่ายๆมันคือไม้ที่เป็น frame hex อย่างที่ผมบอกไม้ balance frame hex ทิ้งหัวนิดหน่อยแต่ตัวก้านเนี่ยสปริงดี concept เดิมเพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยจุดเด่นๆหรือว่าไฮไลท์มันคือตัวก้านเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปฟังในส่วนของ performance กันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะในความที่มันเป็นไม้แนวๆเนี่ยแล้วก็เป็นก้านประมาณเนี่ยซึ่งถ้าใครตี HS Plus มาแล้วหรือว่าค่อนข้างเข้าใจ HS Plus เนี่ยก็น่าจะพอรู้นะครับว่าตัว performance มันจะเป็นยังไงบ้างเนาะแค่ลดในเรื่องของสเกลลงมาเท่านั้นเองเพราะว่าผม spoil ไปตั้งแต่ต้นแล้วส่วนใครที่อยากรู้ละเอียดเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปฟังกัน อันดับแรกในส่วนของ performance นะครับในเรื่องของการ handling เนี่ยผมว่าอย่างที่บอกเลยมันคือไม้ balance แต่ด้วยความที่มันเป็น G6 เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้แบบรู้สึกว่า balance ทั้งไม้เท่ากันอะไรสัก 100% ขนาดนั้นมันมีเทไปทั้งหัวอยู่บ้างนะครับซึ่งในเรื่องของการ handling อะไรเงี้ยเราสามารถไปลอง handling ที่ร้านได้แล้วก็แอบคิดว่ามันอาจจะมีน้ำหนักหัวเพิ่มนิดหน่อยถ้าเราขึ้นเอ็นแล้วนะครับประมาณนั้นเนาะผมว่ามันเป็นไม้ที่นั่นแหละแอบมีน้ำหนักเทหัวนิดหน่อยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันคล่องตัวหรือว่ามันฟึบฟับขนาดนั้นนะครับแต่ในส่วนของการออกหน้าไม้เนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคความไวมีตัวก้านค่อนข้างเอาอยู่ใน balance เท่าเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างคล่องตัวแล้วก็ตามมือได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าใครไม่ได้แบบแรงเยอะหรือว่าออกแรงเยอะอะไรอาจจะรู้สึกว่ามันจะมีแบบน้ำหนักทางหัวนิดหน่อยแต่มันไม่ได้รู้สึกว่าหน่วงนะแค่ไม้มัน handling อ่ะมันมีน้ำหนักเทไปทางหัวแล้วไงน้ำหนักโดยรวมของไม้ประมาณนั้นมากกว่าแต่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการสวิงนะครับไม่ได้รู้สึกว่าสวิงไปแล้วหน่วงเพราะว่าตัวก้านเนี่ยมันยังค่อนข้างเอาอยู่ต่อมาเป็นในส่วนของการขึ้นเอ็นนะครับไม้เนี่ยถ้าให้ผมแนะนำเลยอ่ะคืออันดับแรกอ่ะเอ็นที่สปริงดีๆอะไรที่ทำให้ตัวหน้าไม้หรือว่าตัว string base เนี่ยสปริงได้ดีที่สุดเอามาใส่เลยหรือว่าคุณจะไปขึ้น BG80 หรือว่าพวกที่เป็น power เส้นใหญ่ๆก็ได้นะครับอันนั้นก็แล้วแต่คุณก็จะได้อีก character หนึ่งเนาะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ไม้เนี่ยมันบุกหนักหรือว่าบุกเยอะอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตัว character เด่นของไม้เนี่ยมันคือในเรื่องของ speed ต้นแล้วก็ในเรื่องของการสปริงพวกลูกเคาะอะไรเงี้ยสั้นๆซะมากกว่าถึงจะขึ้น BG80 ไป มันก็ผมว่าโดยรวมอะภาพรวมอะมันไม่ได้เด่นสู้กับขึ้นเอ็นที่สปริงดีๆ และ speed ต้นจัดๆนะครับเพราะการที่จะออกแรงไม้เนี่ยให้ได้เยอะๆก็ต้องใช้แรงพอสมควรเหมือนกัน คือมันทำได้นะแต่ต้องคนแบบพอมีแรง ถ้าคนแรงน้อยเนี่ยไม้เนี่ยจะไม่ได้ออกแรงแบบ speed ปลายได้ดีขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวก้านมันค่อนข้างคืนตัวมาไวเนาะถ้าเรางอก้านไม่ได้เนี่ยในตอนแรกอะจังหวะการคืนตัวของก้านที่มันไวมันจะทำให้ลูกส่งผลออกมาเด่นแค่ speed ต้นนะครับก็จะคล้ายๆแบบไม้หัวเบาก้านแข็งอะไรงั้นนะถ้าใครแบบนึกภาพไม่ออกนะซึ่งไม้เนี่ยเอ็นที่ผมแนะนำก็เป็นพวกสปริงจัดๆไปเลยนะครับอย่างเช่นพวก Xbox 63 ถ้าเป็น 66 ก็ Li-Ning No 1 66 Ultimax หรือจะเป็นพวก Ricoh 61 หรือว่า Aerosonic อะไรก็ได้นะครับขอให้เน้นในเรื่องของสปริงไปเลย แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากเน้นในเรื่องของสปริงไปเลยสำหรับไม้เนี่ยผมอยากให้ในเรื่องของสเกลเรื่องของการเคาะมันเข้าใกล้กับตัว HS Plus มากที่สุดนะครับซึ่งไม้เนี่ยจะต่างจาก HS Plus เยอะเนาะทั้งในเรื่องของหน้าไม้ที่ไม่ได้เป็น compact แล้วนะเพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของ Impact ต่างๆ ในการออกลูกที่จะช่วยให้มันออกลูกได้มี power มากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็หายไปแล้วไม้นี้ไม่ได้ก้านแข็งเท่า HS Plus นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการสปริงตัวที่โหดอย่างตัว WS 3.0 แต่ไม้เนี่ยก็ยังมีจุดเด่นในเรื่องของการสปริงอยู่เพราะงั้นเนี่ยในไอเดียผมอะผมคิดว่าเน้นสปริงไปเลยเพราะว่ามันเป็นจุดเด่นอยู่แล้วแล้วก็ character มันจะเข้าใกล้กับตัว HS Plus ที่ผมชอบด้วยนะครับโดยที่มันตีง่ายขึ้นแล้วก็ตีสบายขึ้นแต่ยังมี character ในเรื่องของลูกเคาะเรื่องของ speed ต้นพวกนั้นที่ HS Plus มีมันจะทำให้ไม้เนี่ยมันมีมากขึ้นแล้วก็ส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันตีสนุกมากขึ้นแล้วก็ตีง่ายมากขึ้นด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะในไอเดียพวกการ setting N แต่ถ้าขึ้นไม่เกิน 26 28 อะไรเงี้ยผมแนะนำเป็นพวก 66 ดีกว่านะ 66 สปริงอย่างเช่น Li-Ning No 1 66 Ultimax อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเป็นพวก 63 อะไรอย่างงี้นะครับไม่งั้นเนี่ยไม้เนี่ยจะตีแล้วรู้สึกว่าจมมากแล้วก็ในเรื่องของการตีลูกไกลๆอะไรเงี้ยผมคิดว่าจะยากขึ้นถ้าไม่ได้ใช้เป็นพวก 66 นะเพราะว่าตัวน้ำหนักหัวไม้นี้ไม่ได้มีการส่งเยอะนะครับแล้วก็ตัวก้านถ้าคุณแรงไม่เยอะอย่างที่ผมบอกในจังหวะแรกที่งอเนี่ยมันจะงอไม่เยอะแล้วคุณจะออกแรงยากเพราะว่าตัวก้านมันสปริงกลับมาค่อนข้างไวแต่ถ้าคุณออกแรงน้อยแล้วก็ตัวเอ็นอะไรเงี้ยสปริงไวจังหวะโอเคกับก้านเงี้ยลูกที่ออกไปอ่ะ speed ต้นจะดีเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องออกแรงมากเลยนะก็ประมาณนี้ในไอเดียการ setting N นะถ้าเกิน 28 ปอนด์ขึ้นไปก็นั่นตามที่บอก N เส้นเล็กๆสปริงดีๆ63 61 หรือว่าจะ 66 ก็ยังได้อยู่นะครับแต่ส่วนตัวผมอยากให้เน้นไปที่ speed ต้นเป็นหลักเลยนะสำหรับไม้นี้นะต่อมาก็เป็นในส่วนของการใช้งานนะอันดับแรกในเรื่องของการใช้งานนะครับลูกเสิร์ฟไม้นี้ไม่มีปัญหายังสามารถควบคุมได้ดีไม่ได้ล้นแล้วก็ค่อนข้างนิ่งนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของ drop shot แล้วก็พวกลูก control ต่างๆนะในส่วนของ drop shot เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างทำได้ดีตัว bouncing หน้าไม้อะน้อยมากนะครับน้อยถึงน้อยมากเลยแล้วก็ เวลาคุมพวกทิศทางอะไรเงี้ยลูกสั้นๆอ่ะหรือว่าลูกที่เราออกแรงไม่เยอะอะไรเงี้ยตัวก้านค่อนข้างทำได้ดีนะครับค่อนข้างนิ่งแทบไม่มีหยึงหรือว่าแทบไม่มีแบบสั่นอะไรอย่างนี้เลยนะผมว่าทางไหนก็ทางนั้นเลยแต่ก็อาจจะแอบมีล้นบางจังหวะนะครับที่ออกแรงประมาณหนึ่งแล้วเนาะแต่ในเรื่องของลูกหยอดโอเคตัวไม้นิ่งหน้าไม้นิ่งก้านนิ่งนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นในเรื่องของการ control ผมว่าค่อนข้างดีนะในเรื่องการ control เนี่ยอาจจะแอบเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของไม้นี่เลยก็ได้นะคือ1มันตีหลังถึงหลังอะถ้า setting end ที่มันค่อนข้างเข้ากับไม้แล้วนะครับแล้วก็เข้ากับแรงเราแล้วเนี่ยหลังถึงหลังอะไม่ยากสปริงตัวไม้เนี่ยผมว่ากับตัวก้านที่มันเป็นก้านกลางอะถ้าออกแรงประมาณหนึ่งอย่างเช่นพวกลูก big swing ลูก save อะไรเงี้ยผมว่ามันมากพอที่จะหลังถึงหลังได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ไม้เนี่ยคุมน้ำหนักได้ไม่ยากด้วยการงอของก้านหรือว่าการสปริงของก้านสำหรับไม้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องของการคุมน้ำหนักเลยนะครับและด้วยความที่เป็นก้านกลางอ่ะมันก็ทำให้คุมน้ำหนักลูกไกลๆเนี่ยไม่ได้ยากอีกด้วยนะลูกสั้นๆเนี่ยก็ดีนะครับลูกที่แบบคุมน้ำหนักปกติผมว่ามันค่อนข้างโอเคแล้วก็นิ่งแต่จะมีบางช็อตที่เราออกแรงแบบกลางๆอ่ะอย่างลูก save อ่ะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วมันเป็น big swing ก็จริงแต่ผมว่าในช่วงของการกะแรงอ่ะมันไม่ได้แคบขนาดนั้นแต่ถ้าแบบผลักไปกลางคอร์ดหรือว่าลูกดันไปอะไรเงี้ยผมว่ามันมีจังหวะที่ตัวก้านเนี่ยมันงอหยึงหนึ่งอยู่นะครับตอนที่เราตีกระทบกับลูกหรือว่าเราขึ้นเอ็นที่เน้น speed ต้นหน้าไม้แข็งๆแล้วอะจังหวะที่กระทบอะผมว่ามันมีถอยกลับมาหยึงหนึ่งแล้วมันก็อาจจะทำให้ลูกเนี่ยมันสปริงออกไปโดยที่มันกะน้ำหนักได้ยากแล้วก็กะ direction ได้ยากด้วยนะครับในลูกพวกแบบไม่ได้ออกแรงเยอะออกแรงกลางๆแบบดันไปกลางคอร์ดอะไรเงี้ยผมคิดว่าแอบมีหยึงหนึ่งมันก็จะคล้ายๆกับไม้ที่มันมี bouncing หน้าไม้เยอะครับแต่เนี้ยมันเป็นการหยึงที่มาจากตัวก้านมากกว่านะก็อาจจะทำให้แอบมีคุมน้ำหนักลูกพวกนี้ยากนิดหน่อยนะครับไม่ได้คุมยากคุมได้แหละแต่อาจจะมีแบบบางจังหวะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดไง <laughs> แต่โดยรวมผมว่าการ control all round ทั่วคอร์ตผมว่าทำได้ค่อนข้างดีกะน้ำหนักได้ไม่ยากผมคิดว่าถ้าความเคยชินแล้วก็ไม่มีปัญหาไม้นี้ลูกไกลก็ไม่ยากลูกใกล้ก็ค่อนข้างนิ่งนะครับต่อมาก็เป็นลูกดาดนะลูกดาดสำหรับไม้เนี่ยผมคิดว่าโอเคดีเลยแหละเป็นลูกที่ไฮไลท์ก็ได้อันดับแรกในเรื่องของการเคาะนะครับ speed ต้นค่อนข้างดีไม้เนี่ยในเรื่องของพวกลูกเคาะถ้าเราไม่ได้แบบติดเรื่องแรงหรือว่าไม่ได้ชอบไม้ balance หรือว่าไม้ที่มันเทน้ำหนักไปทางหัวหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันออกแรงยากจังเลยมันเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยเอาแค่จังหวะที่เคาะลูกอย่างเงี้ยผมว่าไม้เนี่ยสปริงค่อนข้างดีแล้วก็ทำให้ speed ต้นของลูกเนี่ยค่อนข้างดีอย่างชัดเจนด้วยนะครับซึ่งจุดเนี้ยจะต่างกับไม้ใน range ราคานี้ที่ใกล้ๆกันเนาะผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าเจอไม้เนี่ยหรือว่าเห็นไม้เนี่ยน่าจะรู้สึกว่าอยากเทียบกับตัวดากอนถูกว่าซึ่งไม้เนี่ยอันดับแรกคือในเรื่องความสบายนะครับตีสบายกว่าดากอนแล้วก็ตัวดากอนเนี่ยมันเป็นไม้ที่ตรงๆเลยมันดีด้วยตัวโครงสร้างมันเป็นหลักนะครับตัวก้านสำหรับไม้เนี่ยไม่แข็งเท่าดากอนแต่สปริงตัวดีกว่ามันก็เลยทำให้ การสปริงตัวอะไรต่างๆ หรือว่าการดีดอะไรเงี้ยผมว่าใกล้เคียงกัน แต่ในเรื่องของความเด่นความง่ายที่จะทำให้มันดีดหรือว่ามันพุ่งได้ ผมว่าตัว Assassin 47 ค่อนข้างทำได้ง่ายกว่า โดยที่ไม่ต้องใช้จังหวะในการเคาะที่ไวหรือว่าไม่ต้องออกแรงเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับมือกลางๆผมว่าจะเห็นผลค่อนข้างชัด ถ้าเทียบตัวนี้กับตัว Dragon นะแต่ข้อเสียสำหรับ 47 เทียบกับ Dragon เนี่ยคือตัวหน้าไม้นะครับตัว Dragon เนี่ยตัวหน้าไม้เด่นมาก เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เน้นในพวกหน้าไม้นะตัวหน้าไม้ค่อนข้างนิ่งกว่า แล้วก็ผมคิดว่าตัว Dragon Impact ค่อนข้างดีกว่า มันก็จะช่วยในเรื่องของการบุกอะไรเงี้ยได้มากกว่าตัว 47 นะครับก็ประมาณนั้น ถ้าพูดง่ายๆก็คือตัว Dragon เนี่ยจะเด่นในส่วนของหน้าไม้ ในเรื่องของพวก Impact ในเรื่องของความนิ่งที่มาจากตัวหน้าไม้เองเลยนะแล้วก็ในเรื่องของการส่งแรงในลูกไกลๆด้วยนะครับเพราะว่าตัว Dragon เนี่ยค่อนข้างมี bouncing ช่วยในเรื่องการส่งแรงลูกไกลๆนะแล้วก็ตัว 47 เนี่ยจะเด่นในเรื่องของก้านเป็นหลักซะมากกว่านะครับสองไม้เนี่ยมันจะดูรวมๆอ่ะใกล้ๆกัน แต่ผมว่าอะไรหลายอย่างมันต่างกันชัดเจน อันดับแรกในเรื่องความสบายแหละถ้าเป็นมือกลางๆที่รู้สึกว่าตี Dragon แบบไม่ไหวอ่ะมันออกแรงยากมันแข็งหรือว่าอะไรเงี้ยจะเคาะให้มันไปก็ต้องใช้แรงประมาณนึงอะไรงั้นอ่ะผมคิดว่า 47 ใช้งานง่ายกว่านะครับในเรื่องของที่จะเคาะที่จะออกแรงให้มันไปอะไรเงี้ย 47 ค่อนข้างตอบโจทย์มากกว่ากับมือกลางๆส่วนใหญ่แล้วกัน นั่นก็เป็นเทียบกับ Dragon นะส่วนในเรื่องของลูกดาดของ 47 เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับในจังหวะตีลูกออกหน้าไม้ได้ค่อนข้างไวแล้วก็พอไปตีลูกเนี่ย speed ต้นที่ออกไปก็ค่อนข้างดี direction ค่อนข้างดี ข้อเสียที่คนคิดว่าอาจจะไม่ชอบสำหรับตัว 47 ก็คือในเรื่องของการ handling ที่เรารู้สึกว่าตอนที่ตีไปอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่ามีน้ำหนักเทไปทางหัวอย่างที่ผมบอก อันเนี้ยผมคิดว่าอาจจะเป็นจุดที่คนไม่ชอบ แต่ถ้าใครชอบ Dragon ผมว่า 47 ก็ไม่ได้หนีจากกันมากนะครับยังสบายๆนะใครที่ตีไม้ balance บ่อยอะไรก็รู้สึกเฉยๆผมว่ามันยังค่อนข้างโอเค เป็นไม้ balance ที่ค่อนข้างไวอยู่พอสมควรนะครับต่อมาก็เป็นลูก save นะลูก save เนี่ยผมว่าอย่างที่บอกในเรื่องตอน control เลย ผมว่าลูกไกลๆเนี่ยในเรื่องของ big swing อ่ะผมว่าตัวก้านอ่ะมันสปริงมากพอบวกกับน้ำหนักหัวที่มันไม่ได้เป็นหัวเบาซะ100%ขนาดนั้นอ่ะมันเป็นหัว balance ที่ออกกึ่งไปในทางหัวหนักด้วยนะครับแต่ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะมันเทน้ำหนักไปทางหัวนิดหน่อยแค่นั้นเองมันเลยทำให้การสปริงของก้านบวกกับน้ำหนักหัวตรงเนี้ยถ้าเราตีสวิงแบบปกติมันตีลูกไกลๆอะไรเงี้ยได้ไม่ยากนะครับหลังถึงหลังได้ไม่ยากแล้วก็คุมน้ำหนักได้ค่อนข้างดีด้วยลูก save ถามว่าสบายซะ100%เลยไหมผมว่าอาจจะไม่แต่ผมคิดว่าทำได้ค่อนข้างโอเคสักประมาณ 70-80%แล้วกันอาจจะต้องมีสวิงที่ใช้ได้หน่อยนะครับแต่โดยรวมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดไม้ก้านอ่อนอย่างเช่นพวกตัว S Power 11 Max LTD อะไรอย่างนั้นนะครับไม้นี้อาจจะต้องใช้สวิงนิดหนึ่งก็แนว HS Plus แหละแต่ผมว่าไม้เนี้ยค่อนข้างตีลูกไกลๆอะไรเงี้ยได้ง่ายกว่า HS Plus พอสมควรนะครับต่อมาก็เป็นลูกตบเนาะลูกตบเนี่ยผมว่ามันทำได้พอๆกับไม้ balance ปกติมันไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้ช้าเท่ากับไม้ speed อะไรขนาดนั้นถ้าเป็นแบบปกติเลยนะตีแบบปกติผมว่ามันกลางๆนะครับในเรื่องของลูกตบแต่ถ้าเราเอาตัวไม้ไป setting อย่างที่ผมบอกเน้นในเรื่องของ End speed ต้นทำอะไรก็แล้วแต่ให้ตัว speed ต้นมันเพิ่มเยอะๆไม้เนี่ยตบแล้ว speed ต้นอ่ะค่อนข้างเด่นเอาลูกลงไวแต่ในเรื่องของ speed ปลายไม่เด่นอาจจะแอบเหินนิดๆด้วยนะครับมันจะแบบเคาะลูกสั้นๆหรือว่าตบต่อเนื่องอะไรเงี้ยค่อนข้างดีดีมากด้วยถ้า setting เอ็น ที่เป็น speed ต้นเลยนะก็จะ แนว HS Plus นะครับแต่แค่ในเรื่องของ speed ปลายเนี่ยมันอาจจะ drop ลงหน่อย แล้วก็ในเรื่องของ speed ต้นอ่ะมันอาจจะไม่ได้พุ่งขนาดนั้น แล้วก็ในเรื่องของ direction ลูกการจิกลูกลงอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เท่านั้น แต่มันเป็นแบบนั้นผมตีว่าสักประมาณ 40-50% ของ HS Plus แล้วกัน มันเป็นความสามารถแบบเดียวกันหมดเลยแค่มันลดน้อยลงแค่นั้นเอง แต่ถ้าเทียบกับไม้ range ราคาเนี่ยผมว่าน้อยไม้ที่จะมีความสามารถแบบนั้นได้นะครับคือ1อ่ะต้องการไม้ที่แบบก้านแข็งจะทำแบบ HS Plus ได้นะมีอยู่ 2 อย่างก้านแข็งหรือไม่ก็สปริงตัวได้ดี ซึ่งก้านแข็งเนี่ยแทบจะตัดทิ้งได้เลยในไม้ราคา range เนี่ยน้อยมากนะครับและเป็นก้านแข็งที่สปริงตัวได้ดี ยิ่งน้อยไปใหญ่ หรือว่าเป็นก้านกลางที่สปริงตัวได้ประมาณเนี่ยผมว่าก็ยังน้อยอยู่นะครับผมว่ามันก็โอเคใน range ราคาประมาณนี้นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว VS Assassin C7 นะ โดยรวมนะครับ VS Assassin C7 เนี่ยเป็นหนึ่งในไม้ที่ผมค่อนข้างชอบประมาณหนึ่ง แต่บังเอิญตอนลองเนี่ยผมได้ตีอีกตัวหนึ่งด้วยที่ยังไม่เข้ามา แต่น่าจะแพงกว่าตัวนี้นะครับ ผมนั้นชอบตัวนั้นมากกว่า เพราะว่าในเรื่องของความสบายมันเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ผมก็เลยชอบตัวนั้นมากกว่า ผมชอบไม้ที่มันแบบตีสบายแล้วก็พวกลูกเคาะลูกอะไรเงี้ยที่มันไม่ต้องออกแรงเยอะใช้จังหวะเคาะสั้นๆอะไรเงี้ยแล้วมันทำได้ดีผมชอบไม้แนวๆนั้น ก็อย่างเช่นพวก HS Plus นะครับตัวเนี้ยก็เป็นไม้แนวนั้นเลย ในพวกลูกเคาะอะไรเงี้ยหรือว่าลูกดาดอะไรเงี้ยเด่นมากๆ ถ้ายิ่ง setting end ให้มันเหมาะกับ character ของตัวไม้อะจะยิ่งทำให้ตัวไม้เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นไม้เคาะที่ทำงานแบบในเรื่องของ speed ต้นอะได้ดีมากๆ ไม้หนึ่งใน range ราคานี้เลยนะครับส่วนในเรื่อง character อื่นของไม้โดยรวมก็เป็นไม้ออกแนว all round แล้วก็ออก balance อะไรเงี้ยมากกว่าการตีลูกไกลๆเงี้ยก็ไม่ได้ยากนะครับแล้วก็ไม่ได้ง่ายขนาดไม้ก้านอ่อนกลางๆแล้วกันลูกตบก็ทำได้กลางๆแต่ถามว่าตบแรงได้ไหมตบแรงได้นะครับแต่เงื่อนไขก็คือต้องออกแรงค่อนข้างเยอะพอสมควรในเรื่องของการงอก้านในจังหวะแรกนะส่วนในเรื่องของการสปริงตัวกลับมาเนี่ยไม่มีปัญหา ถ้าคุณมีแรงเยอะๆเนี่ยตบได้สบายๆเลยนะครับ speed ต้นเด่นด้วยนะ speed ปลายก็ทำได้ เพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยไม้มันยังเทน้ำหนักไปทางหัวอยู่ แล้วก็มันเป็นทรงไม้ balance อ่ะ <laughs> ถ้าคุณออกแรงเยอะไม้มันก็จะยิ่งโชว์ประสิทธิภาพของมันได้เยอะนะครับแต่ไม้เนี่ยมันจะเสริมในเรื่องของ speed ต้นช่วยเข้าไปด้วยแค่นั้นเอง ในเรื่องของการ control อะไรต่างๆ ก็ทำได้ค่อนข้างดีทำได้ค่อนข้างดีเลยในไม้ราคา range นี่นะแล้วก็ข้อเสียที่ผมคิดว่าหลายๆ คนอาจจะไม่ชอบ หรือว่าอาจจะรู้สึกตังหงิดนิดหน่อยก็คือในเรื่องของตัวน้ำหนักไม้แหละหรือว่าตัวพวก weight balance ที่มันอาจจะไม่ได้คล่องตัวหรือว่าเป็นไม้ balance แบบรู้สึกว่ามันเป็นแท่งๆอะไรขนาดนั้นอ่ะมันอาจจะมีน้ำหนักเทไปทางหัวแถวแถว T-joint อะไรเงี้ยหน่อยหนึ่งนะครับมันก็อาจจะทำให้เราค่อนข้างหงุดหงิดหรือว่าเหนื่อยตอนตีต่อเนื่องแค่นั้นเอง แต่ถ้าใครเล่นเกมจังหวะช้าๆหรือว่าไม่ได้แบบเล่นลูกดาดเยอะที่แบบดาดรัวๆนะดาดลูก 2 ลูกอะไรเงี้ยหรือว่าตีแบบชิวๆเน้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเน้นวางเน้นอะไรเงี้ยผมว่าไม่มีปัญหาค่อนข้างดี แต่ถ้าใครแบบโอ้โหมาเป็นสายแบบหน้าเน็ตเลยตีรัวๆไวๆอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัว VS Assassin C7 นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ